และหลากหลายเรื่องราวนะครับในค่ำคืนนี้กับรายการเด็อลฟครับที่ได้ดูไปแล้วตั้งแต่ต้นก็จะเห็นว่ามีหลายๆอย่างหลายๆด้านที่ถ้าดูแล้วมีความสุขดูแล้วก็มีประโยชน์ที่จะไปปรับใช้ก็ลองดูนะครับเพราะว่าในความรู้สึกของกีฬากอล์ฟมันมีหลายๆอย่างที่จะต้องสอนกันตั้งแต่ระดับล่างไปสู่ระดับบนรวมถึงวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ในการเล่นกอล์ฟแบบไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะแร์กับตัวเองถ้าพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือบอกว่าเล่นกอล์ฟแล้วมันยังโกงตัวเองเพราะฉะนั้น ปปรับทัศนคติตรงนี้ว่าเล่นกอล์ฟยังไงให้มีความสุขแล้วก็อย่าทําอย่างนั้นแต่ตอนนี้ก่อนนอนเรามายิ้มกับคลิปสนุกๆของรายการ The Golf Club ที่ทีมงานเราไปขุดมาให้ดูดีกว่าว่านัดนี้ค่ําคืนนี้มีคลิปอะไร You're watching epic trick shots with the Brian Bros Everyone thinks we only play golf but we actually are pretty creative And after spending all this time in LA I can totally see one of our paintings hanging in an art gallery I'm to get my Picasso on. Splatter. And this is the Van Gogh. Jackson Pollock, this one's for you, sir. For all four Teenage Mutant Ninja Turtles. Oh. Grand finale, two at one time. And that is how you get a masterpiece. Hashtag Trickshot Thursday my favorite piece of this whole painting is this one balloon this is a human's emotions they're all just bottled up inside it just needs to be broken the only thing you can do is just let it go get in there oh, oh. as y'all can tell we're not just trick-shotters we're actually some brilliant artistes for more paintings like this one subscribe to Gop digest youtube channel share with everyone you know it really is wonderful i think i'm gonna this is our farm edition That young lady over there is really thirsty. We have this little rig, and we're gonna make her not thirsty. Wesley will be right there. Get out! Hit the golf ball right here. <laughs> Tub crashes down, pulls this trigger. Once that handle's pulled, ice cold refreshment will be coming out of that spout. <laughs> Hashtag tractor shot. Hashtag Brian Bros golf. Oh! oh. Dang it! Um. Please stop. Hey, we got this. Woo! Yeah, Hashtag Brian Bros golf. Barn shot. Swing, pull. Yeah, I'm gonna get closer to that bullseye than George. Pull. Uh, way early. I know. I didn't get the five minutes of rehearsal. <laughs> pull. Here we go. Let's see who's closer. So this is Wesley's. That's mine. That's the bullseye. So y'all be the judge. Kareem Abdul-Jabbar, riding cart 117 here. That was a oh, that basket. Was good basket. I missed it. That, that was a basket. Really? <laughs> oh, that was a crack. And that's how you throw a golf ball <laughs> over a cart to a stationary <laughs> target. High five. There we go. Good game. And action. All right, Joe, let's make this happen. Trick shots with the Brian Bros coming right up. All right, Giorgio. Coming for you. สำหรับนักกอล์ฟอาชีพเองนะครับในในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ก็มีการแข่งขันถึงอีกหนึ่งรายการเป็นสิงห์ออเทเลนทัวร์ที่สนามกอล์ฟหัวหินก็ระหว่าง 5, 6, 7, 8ก็ลองไปดูนะครับว่า มันสนุกมีสีสันกันแบบไหนในขณะที่หลังจากที่เดอะเอ็กเมทีสุทธศนายุทธยาถือว่าเป็นนายกกอบอาชีพคนใหม่นะครับที่มีฝั่งทางเครื่องดื่มตราสิงให้การสนนุนก็พร้อมแล้วที่จะจัดการแข่งขันในรายการแรกหลังจากที่เข้ามานั่งทํางานตรงนี้นั่นก็คือในช่วงระหว่างวันที่ 11, 1 1 1 2 1 3 14ประมาณนี้ที่สนามเ,ออเขาเรียกว่ามาชติกคลีกที่หัวหินนั่นเองก็ลองดูนะครับว่า การแข่งขันนัดนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่มีเงินรางวัลค่อนข้างสูงถึง3ล้านบาทของ pga thailand tour ก็หลังจากมีการเลือกตั้งวันนั้นวันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้อีก4ปีสมาคมครอบอาชีพแห่งประเทศไทยจะจัดการแข่งขันได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงอย่างนี้หรือจะมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องทำให้มีสะดุดเหมือนกับหลายๆครั้งที่ผ่านมาผมเชื่อว่า ในการเข้ามาบริหารสมาคมแต่ละครั้งทุกท่านทุกคนที่มาเป็นผู้บริหารล้วนที่จะต้องการทําให้กับสมาคมนั้นดีที่สุดเพื่อสมาชิกที่ดีที่สุดรสบริการที่ดีที่สุดแต่ผมบอกว่าเราตอบไม่ได้ว่าระบบ,บเศษษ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 รษฐกิจระบบการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาเกี่ยวข้องในเรื่องของวงกีฬามันจะทําให้สะดุดหรือไม่แต่ภาวนานะครับบอกว่าวันนี้ผมเห็นด้วยกับประชาชนหลายๆคนที่ก็บอกว่าโอ้โห อาชีพนักการเมืองที่ออกมาแล้วพยายามที่มาสร้างกระแสเพื่อที่จะหาคะแนนเสียงหาอะไรก็เพื่อเป็นฐานกับตัวเองผมบอกว่าหยุดซะแล้วคุณจะรู้บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเพราะว่านั่นก็อาจจะมันเมย์ต่อสังคมที่วุ่นวายขึ้นนี่คือข้อคิดเล็ก,ลก,ลกน้อยก่อนจบค่าคืนินี้กับท่านขุนรายการเดยวกอบรับสวัสดีครับบาย